ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการส่งเสริมและประสานงาน สตรีแห่งชาติและติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานด้านสตรีของประเทศ สอง เพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและแนวทางในการดำเนินงานด้านสตรี
ดูแลบ้านเรือน ไม่มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคม เปลี่ยนไป สถานการณ์ทางสังคมและเศรษฐกิจ ได้ตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นผู้นำ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ เพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบาย ในการพัฒนาพิทักษ์ และก็คุ้มครองสิทธิ ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการส่งเสริมและประสานงานสตรีแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดูเหมือนว่าจะโดดเด่นและมีพลังมากยิ่งกว่าชาย ซึ่งจะเห็นได้จากกิจกรรมต่างๆในทางสังคม ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในการเลี้ยงลูกให้เป็นพลเมืองดี เป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรองรับ ถ้าสถานการณ์ของสตรีในจังหวัดลำปาง ในการพัฒนาสตรีในระดับชาติ ผมจึงขอให้ทุกท่าน
มีอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนนะครับ เป็นตัวเลขนี้แทบจะทุกจังหวัดนะครับ ถ้าหากต่อแสนประชากรนะครับ ส่วนผู้หญิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเห็นว่าทั้งเนี่ยมากนะฮะผู้หญิง เจ็ดสิบหก ผู้ชาย เจ็ดสิบ ตัวเลขนี้ก็สอดคล้องกันทั้งระดับชาติและระดับภาคอายุยืนกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น สิบหก คนนะฮะ ก็ ก็น้อยกว่าผู้ชาย ผู้ชายนะครับ ร้อย ไตวายผู้ชาย สี่สิบจุดห้า ผู้หญิง สี่สิบจุดเก้า นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผู้หญิงต้องไป สามสิบสามจุดแปด นะครับ อุบัติเหตุอื่นๆ ผู้ชาย ยี่สิบเก้า แต่ผู้หญิงไม่มีนะครับ ฆ่าตัวตาย ผู้หญิงพึงระวังนะครับ ก็คือในเรื่องของ ไตวาย การดำเนินชีวิตที่ เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง อันนี้ถ้าหากว่าเราเอามาตัวเลขที่ จริงๆไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ ก็ยังมีน้อยกว่าผู้ชายอยู่นะครับ แต่โอกาสในทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ มากกว่าผู้ชายนะครับ แล้วก็เวลาเรา เปิดสอบรับสมัครนะครับ ให้ มาทำงานเนี่ยนะ